จ๊ะเอ๋ ปรุงได้สักพักหนึ่งเลย มันก็เลยบ่ขึ้นอายนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาไปชิมดูก่อนนะคะ ให้คุณแม่ชิมก่อน โอเค เดี๋ยวก็สิเอาไปให้ กับสบายดียามเย็นเด้อจ้า หลังจากห่อแล้ว แล้วก็สิให้คุณแม่ชิมสีมือ โอ้ ก็สิเสียงเบิ่มเบิ่มอยู่เด้อจ้า คุณแม่ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็สิคล้ายๆอยู่ในวัดนี่ล่ะจ้า สวัสดีคุณแม่ สวัสดียามเย็น เด้อ ซิมมือดู สงสัยสิบ่ได้กินข้าวแลงว่าซะ เน้นๆจ้า ก็ไข่โกจี้มื้อนั้นเนาะแม่เนาะ ก็สิแบ่งไปให้พ่อใหญ่เลิน แบ่งไปให้พ่อใหญ่เลินนำ แซ่บอยู่ แซ่บ ยายบุญว่ากินไปแล้วห่อหนึ่งว่าซั่น ยายบุญกินไปแล้วห่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาลาก็จะชิมดูก่อนนะคะ ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ นึ่งออกมาก็จะเป็นแบบนี้เจ้า แกะดูกล่องนะคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จำได้นี่ห่อของนางแน่เนาะ นางซ่อนใบตองซองสั้นนี่ ของอำมาลาแน่นอน งัดขึ้นมาตัวไอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลวกปากแท้ๆ ทำบ่กินบ่ทำ มังกะลามอยู่ไปเผาใช่
หากินมังกะลาม
น้องซ้ำถ้ากินมังกะลาม สรุปแซ่บค่ะ ไม่หวานมาก จะเข้าเฮ็ดหยังกินแลงดูพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่ได้กินข้าวแลงอยู่มื้อนี้นะ กินห่อข้าวเหมาไผมันแล้วก็แล้วได้นี่นะ น้องทามก็ถ่ากินบังข้าวหลามบ่ซะ
มื้ออื่นแขกยังน้อย
มื้ออื่นสิแขกนะแม่
เดี๋ยวนี้แขก
อลิสจะมานอนพี้บ่แม่ บ่แน่อลิสเอากลับออกมานอนพี้พี่น้อง มานอนพี้ ปี๊บ ปี๊บ สบายดีปะลุง เร็วๆ มื้อนี้เพิ่นสิมานอนนำเด้นี่พี่น้อง เพิ่นสิมานอนบ้านเกิดเพิ่น เพิ่นสิมานอนบ้านเกิดเพิ่น
นี่ ปั่นไก่ นั่น
มึงนะมาลาเสื้อจะซื้อให้นะ สิใส่บ่ได้อีกเลยเด้อ
ใหญ่บ่
แป๊บเดียว
เอามันใหญ่นะ
อำลาซื้อมาให้ตั้งแต่มื้อขึ้นสวรรค์นะเด้ เริ่ม
โตแล้วไปทิ่มมัน มันก็ไปเลยล่ะน่ะ น่ะ มันพอด
แล้วเต้นแล้วเต้น
นั่นแก้หัว
<laughs>
แก้หัว
เอา เต้นแล้ว
เอาเต้นเต้น
มันยังเต้น
ตึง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  ฟ้อนฟ้อน
น่ะ เออ จะมาเฮ็ดให้เขาจะได้
นี่กัดหัวมัน
นั่น
จกตับมัน จกตับมัน โอ้ย สิมาหาพี่น้อง สิมาหานาง
ไปใส่ ไปใส่
ส่วนด้านทางหลังกำลังเฮ็ดกินพี่น้อง กำลังจะทำกับข้าวเย็นกินกันนะคะ ได้อะไรกินสิตำ
คนจิรอจ้า
ป่นจิหล่อใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ ปิ้งไก่ปิ้งเป็ดดู
โอ้ยมันเป็นเสียนเลยเนี่ยนะ
มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ไว้
เค็มเลยชมล่าง
มาพี่ มาพี่ ไปไป
ไปช่วย
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาเอาเอา
เออมันยาก
พี่ไปใช้ถามเมื่อแล้ว ยังจะเดินไป
ไล่ไป ไล่ไป ชิวชิวชิว
แย่
ชิวชิวชิว
ย่านบัดแมงอันนี้พัดย่านพี่น้อง
ไอ้
ทั้งอยากย่านทั้งอยากเบิ่ง
เบิ้งเชื่อชนะ
มันไปแต่อยากเบิ่ง
เอา
<laughs> ปบไปเบิ่งมึง
จ้าหนึ่ง
จ้า ตำที่เราใส่อันน้อยสมแซ่บแซ่บ
ข้างเดียว
เจ้าร้อยสั่งมา
หลายเนาะ
ที่รอมาพี่น้องโน่น
ผักก็ให้บ่
เดี๋ยวเก็บไว้ทำอิ่ม
โอ้
ฮู้ฮู้ จักร้อยตัวนี่
250 ตัว
250 ตัวพี่น้อง
มันตองแน่
ใส่ใบตองกระแดงให้มันจัดดิให้มันจัดให้มันกิน เจ้าร้อยสั่ง สั่งในบ้านเลยพี่น้องให้อัมราสั่งให้สั่งกับคนที่อัมราไปเอาประจำนั่นแหละพี่น้อง กับโม
คุณแต่เช้าจนหอน3 โมงแรงยังนะมา
เขาจะเอาไปก้น
กูแม่
ไปแต่เช้าจนค่ำเพื่อสิได้แต่เงิน100 บาทพี่น้องเอ้ย แต่ร้อยเพื่อสิเอามาไปฝาก FC อยู่พังไทยจักมือสิไปไทยเด้อพี่น้องเอ้ย สิไปไทย ก็เจ้าอยากบอกให้อะไร ขัวแล้วก็นึ่งเนาะแม่เนาะ ขัวแล้วก็นึ่งนึ่งบ่ขัว เนี่ยได้ก็ได้
นึ่งกับน้ำมันมันไหลออกหมดหน่อยแม่
นอกจากขัวขัวแล้วมันแห้ง
เฮาขัวบ่ได้ใส่หยังอะนะ
ขัวแล้วมันแห้ง
ใช่ก็สิเป็นยังไงให้บ่แม่นสิกินเป็นอยู่เป็นเดือนบ่แล้วก็ปรุงเอา
ยังบ่พอมันบ่ยังเสียเอาตอนบ่ ยังสั่งต่ออยู่นี่ อามาจะเฮือนให้อะไรจะใส่ขี้บ่ นั่งใส่ขี้บ่จะเช้าฮอดค่ำพุ่นบ่
บ่แล้วอีลอยใส่มันยากบ่
เออ กินข้าวนำกันจ้าข้าเจ้ากินแล้วหมดแหละ มานอนบ้านโบย มานอนบ้านเกิดบ่จ้า มา มา ไปบ่ ไปกับแม่ใหญ่ ไปนอนกับแม่ใหญ่เนาะ ไปนอน อยากไปนำพี่น้องเอ้ย อยากไปนอน อยากไปกับแม่ใหญ่ ไปบ่ ไปกับแม่ใหญ่ปะ ไปนอนห้องแม่ใหญ่ปะ เปิดแอร์เย็นๆ ปะ เปิดแอร์เย็นๆ เนาะ
ในห้องแม่ใหญ่มีแต่กลิ่นผู้ชายเหม็นอับ
ไป เฮ้ย มื้อนี้เพิ่นมานอนบ้านพี่น้อง เพิ่นมานอนพี้
ไปใส่ไฟ
มาแต่จ่ายหนี้เลขเขา ถืกใจได้อพี่น้อง มาอยู่คือหลายคน บุญวันบุญบัน บ่ได้หลับบ่ได้นอน บ่ได้เอิดหมู่เล่นแล้ว
สบายดี
บรรยากาศยามแลงก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บริเวณรอบๆ บ้านก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ โอ้ย พ้อหมู่แล้วก็ได้ ทั้งบักกาแฟเฒ่า ทั้งอีเงิน ทั้งอีหอม ทั้งบักกิด เอา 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 อีปอบมึงสิโดนผู้ชายเฒ่าเซิงระบาดนี่นะ มึง เออ ข่มขืนมันสู ข่มขืนมัน เออ บักห่าเฒ่านี่ก็เฒ่า บ่ได้เฒ่าซื่อๆ พุ้น แงบแงบ เฒ่าก็เฒ่า หอน ใกล้ยามมันแล้วบ่ฮู้แนวใด เขาเงินมันฉีดยาแล้วมันสิหยัง มันจะเล่นนำซื่อๆ นั่นแหละ นี่นะพี่น้อง ยามกลางคืนก็ ถ้าคนเข้ามาในบริเวณนี้ก็หมาก็โห่ใส่นะ ถ้ามันพ้อหมู่ โห่วุ่นๆ แต่มันบ่กัดดอก มันก็เฮ็ดให้คนระหวาดแวงแน่ ยามกลางคืน เฮ็ดแล้วข้าวเหมานะ เอา คันบ่เฮ็ดเอาให้กินเอา แซ่บแซ่บอีแม่เฮ็ด แก้มือเด้นี่นะแก้มือ
แล้ว
มื้อนา
เราเฮ็ดคือขนมมก
มื้อนาเฮ็ดเองนะแกงที่หัวมาก็บ่แตก มื้อนี้คุณแม่เฮ็ดเอง ซีมึงดู
ถ้าเรามือที่เห็ด
เราเฮ็ดคือขนมมกนี่เด้ ใส่มะพร้าว แซ่บมัน
ใช้เนื้อมะพร้าวสองหมาก
มันหอม
อ่ะพี่น้องจ๋ามันลาพาจากก็เด้อจ้าเกินขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ เลี้ยวเข้าไปบ่แม่นเนื้อป่านะพี่น้อง ตากก้อย ตากกรอยกับมะกล้วยสุก
อาหารบ่มีเฉพาะแต่บ่มีคน
ใส่คุยก็ใส่ผักเออ